สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตี๋มีคอนเทนต์ใหม่นะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ ไม่ได้กลับเมืองไทย ก็มีความรู้สึกคิดถึงคนที่เมืองไทยนะคะ ก็เลยคิดอยากจะทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆที่เมืองไทย ตอนแรกก็คิดหลายชื่อนะคะว่าเอ๊ะจะชื่อรายการอะไรดี รายการวันวันยังหวานอยู่ หรือสวัสดีเจ้า หรืออืมห้องรับแขก ห้องรับแขก คิดหลายชื่อนะคะ เพราะว่าประเด็นก็คืออยากจะพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง คนที่รู้จัก คิดถึงใครก็อยากจะพูดคุย จนมาได้ชื่อรายการว่าเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ค่ะ <laughs> พี่ตี๋เกิดยุค เก้าสิบ นะคะ ไม่ใช่เกิดยุค เก้าสิบ ไม่รู้ยุคอะไรนะคะ สรุปแล้วก็คือได้ชื่อรายการว่าเล่าสู่กันฟัง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ หรือคนที่พี่ตี๋รู้จักนะคะ ได้รับคลิปนี้ไปทาง inbox ก็แสดงว่าพี่ตี๋จะชวนมาพูดคุยด้วย ส่วนเขาจะตอบตกลงหรือไม่ <laughs> ไม่รู้นะคะ เอาที่สะดวกค่ะ ก็จะประมาณว่าพูดคุยกันนะคะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เอ่อ เมาท์มอยกันไป ประเด็นที่จะพูดคุย <laughs> ไม่มีนะคะ คิด คิดอะไรออกก็พูดคุยกันไปนะคะ หลักๆก็คืออยากพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ เผื่ออาจจะมีประสบการณ์ ข้อคิด หลักการใช้ชีวิต หน้าที่การงานการเรียนแบบนี้นะคะ คุยกันเอาที่สะดวก แล้วก็ลองมาดูกันนะคะว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเล่าสู่กันฟังที่ช่องของมาดามตี๋วีซ่าบราโวนะคะ อะไรอีกดีนะคะก็คือว่ามันเป็นช่วงที่พี่ตี๋อยู่ประเทศฝรั่งเศสนานนานกว่าปกตินะคะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยพี่ตี๋จะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสประมาณ ห้า เดือน หก เดือน แล้วก็กลับไปอยู่ไทย แต่มาครั้งนี้ด้วยสถานการณ์พี่ตี๋ก็ยังไม่ได้กลับเมืองไทย ก็ทำให้คิดถึงนะคะ คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็อยากจะคุยอะเนาะ อยากจะคุยเม้าท์มอยกันอะ เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เป็นยังไงบ้าง เอ่อ มีอะไรอยากจะถก มีอะไรอยากจะพูดคุยกัน พี่ตี๋ก็เลยนำมาเป็นคอนเทนต์ในการจัดรายการนะคะ เล่าสู่กันฟัง ก็อยากจะคุยอะเนาะ อยากจะเม้าท์มอยอะค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเพื่อนคนไหนนะคะ ได้รับคลิปนี้จากพี่ตี๋ ก็แสดงว่าพี่ตี๋จะเรียนเชิญนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ แล้วพบกับรายการเล่าสู่กันฟังเร็วๆนี้ที่นี่ค่ะ